มีเหตุการณ์หนึ่งที่คนจีนทั่วโลกจะต้องถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ คือจะต้องทราบว่าปีนี้เป็นปีนักษัตรอะไร และนักษัตรนั้นจะมีการปะทะกับบุคคลที่เกิดปีอะไรบ้าง ก่อนอื่นต้องรู้จักคำว่าไถ่ซวยเอีย ไถ่ซวยเอียคือเทพเสวยอายุคำว่าเสวยอายุหมายความว่าท่านเนี่ยจะมานำพาเอาอายุหรือชีวิตของเราให้หมดไปทุกปีทุกปี เมื่อเทพไถ่ซวยเอียองค์ใดเข้ามาเป็นอธิบดี องค์นั้นก็จะมีพลังมากที่สุด ดังนั้นในแต่ละปีจึงมีการคำนวณว่าบุคคลใดที่เกิดปีที่ไปปะทะกับเทพไถ่ซวยเอียก็จะต้องไปทำการแก้โดยการไหว้เพื่อขอพลังจากท่าน ให้ท่านได้อดโทษ และอย่าให้ร้ายกับเรา ในปีนี้เทพไถ่ซวยเอียเป็นเทพปีมะเสงน้ำซึ่งจะมีการปะทะกับบุคคลซึ่งเกิดปีกุลคือปีหมูนั่นเอง เหตุการณ์จะเกิดจากปีกุลคือในเรื่องของอุบัติเหตุ ในเรื่องของการเดินทาง ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ในเรื่องของการลงทุนนะครับ ดังนั้นปีกุลหรือปีหมูปีนี้จะต้องไปไหว้เทพไถ่ซวยเอียให้ได้มากที่สุด บุคคลที่สองที่จะได้รับผลกระทบ คือบุคคลที่เกิดปีขาน คนปีขานจะได้รับผลกระทบคือในชีวิตอาจจะถูกคนให้ร้าย หรือถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือถูกนินทา หรือไม่ได้ทำความผิดแต่ได้รับความผิดนั้นโดยเป็นแพะรับบาป ส่วนคนบุคคลที่เกิดปีวอกเป็นคนอารมณ์หงุดหงิดง่าย และชอบมีปากเสียงกับบุคคลอื่นโดยที่ไม่รู้ตัวสำหรับบุคคลที่เกิดปีมะเสงเองนะครับก็ไม่ได้พ้น บุคคลปีมะเสงอยู่ในสภาวะที่ต้องเลือกทิศทางการที่จะเลือกชีวิตสองหนทางอาจจะมีสิ่งที่จะต้องเลือกในปีนี้ คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ หากเลือกไปในทางใดทางหนึ่ง ชีวิตก็จะไปทางนั้น ดังนั้นปีมะเสงปีนี้จึงควรไตร่ตรองให้ดีว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไร มีเป้าหมายอย่างไร และวางเป้าหมายให้ถูกต้อง และเลือกทางเดินให้ถูกต้องเลยครับหลังจากวันที่ 4 กุมภาพันธ์หรือ 10 กุมภาพันธ์ บุคคลที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดให้ไปที่ศาลเจ้า หรือไปที่วัดจีน ไปทำการไหว้เทพเจ้าไถ่ซวยเอียทั้ง 3 องค์ คือองค์ที่เป็นเจ้าของปี องค์ที่เป็นนักษัตริย์ของตนเอง และองค์ที่เป็นนักษัตริย์ของปีวอก ซึ่งเป็นปีพ.ศ. 2511 เพราะพลังของท่านจะมีพลังในการที่จะทำให้ไถ่ซวยเอียปีนี้ไม่มาทำร้ายเราได้อีกวิธีหนึ่งที่คนจีนจะไปไหว้ที่วัดก็คือการทำสะเดาะเคราะห์เรียกว่ากาลอ คนจีนจะไปไหว้แล้วนำกระดาษเงินกระดาษทอง ปัดเคราะห์ออก 12 รอบ เพื่อนำเอาสิ่งชั่วร้ายออกไป และกวักโชคลาภเข้ามาอีก 12 รอบ หมายความว่าตลอดปีทั้ง 12 เดือน จะมีเคราะห์ร้ายที่ออกไป และจะมีโชคดีที่เข้ามา คนจีนถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นปีชง ก็สามารถไปทำได้ เพื่อเป็นการทำให้ชีวิตของตนเองมีความดีงามและความก้าวหน้าครับคนจีนมีการนับถือ 1 ศาสนา 2 ลัทธิ คือศาสนาพุทธ ลัทธิเต๋าและลัทธิหรู คนจีนเรียกว่าซัมกาแต่คนไทยนับถือศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งศาสนาพุทธของจีนกับลัทธิเต๋ามีความสอดคล้องสนิทแนบแน่นกลมกลืนกัน ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนไทย เราจึงสามารถเข้าไปไหว้ในลัทธิของคนจีนได้เช่นกัน เพราะเราก็คือศาสนาพุทธครับ เมื่อเราได้รู้จักว่าใครถูกปะทะ ใครถูกข่มเหง ใครถูกให้ร้าย แต่มีบุคคลบุคคลหนึ่งซึ่งถือว่าเฮงที่สุดตลอดปี คือบุคคลที่เกิดปีวอก 2511 ซึ่งปัจจุบันจะมีอายุอยู่ที่ 45 ปี ถือว่าเป็นบุคคลดวงเฮง ดังนั้นหากใครที่จะต้องการที่จะเฮงในปีนี้ ขอให้เราได้ไปหาบุคคลนี้ และนำของใช้ที่ติดตัวของเราใช้ประจำนำไปให้บุคคลนี้เพื่อมอบให้เรากลับมาอีกทีหนึ่ง เป็นการรับพลังจากเขา เป็นการเสริมพลังของเราให้สอดคล้องกับปีที่เป็นนักกษัตริย์ปีมะเสงและทำให้เราโชคดีได้ตลอดทั้งปีครับ และสุดท้ายซิงเจียอยู่อีซิงนี่ฮวกชัย ผมขอถือโอกาสอวยพรในโอกาสวันตรุษจีนนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีวาสนา 5 ประการมาถึงบ้านโง่หกเหล่งมึง ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพที่แข็งแรง มีกิจการการค้าที่ก้าวหน้า มีบุตรหลานเป็นคนดี และได้สร้างคุณงามความดีเพื่อเป็นศักดิ์ศรีของวงตระกูลตลอดไปครับ
ตรุษจีนปีนี้เลือกใช้ชุดไหว้ซีพีครบถูกหลักดีถูกใจ